ำหรับ map World Zero นะผมนะ ก่อนเราจะทำการกดไปที่ปุ่ม The Hunt นะครับ ตรงล่างขวาตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องทำการไปเล่น dungeon นะครับ Grave Towers Pass นะคุณผู้ชมก็กด Start เลยนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องการเล่น dungeon นะครับ ซึ่งวิธีการเล่น dungeon เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคุณผู้ชม ก็เราจะทำการเข้าไปนะในแต่ละห้องนะ ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมี monster นะมันจะมีปีศาจโผล่มาไล่ฆ่าคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมก็แค่โจมตีพวกนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ โดยไอ้พวก ability ที่คุณผู้ชมมีข้างล่างเนี่ย ก็trick นะคุณผู้ชมคือแนะนำว่าให้คุณผู้ชมการแบบลาก monster นะครับแบบเยอะๆเลย นะคุณผู้ชมครับนะ แล้วทีนี้เราก็จะทำการ กด R นะครับใช้พลังแบบนั่นแหละแบบเน้นโจมตีเป็นหมู่นะครับน่าจะดี นะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็แค่ ฆ่า monster ไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมครับนะ สามารถกด C นะเพื่อเป็นการพุ่งได้ นะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็เนี่ยพอคุณผู้ชมฆ่า monster เสร็จก็จะไปสู่ห้องต่อไปนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะจนครบทุกห้องนะไปถึงห้องสุดท้ายก็สู้กับบอสนะครับแล้วก็แค่นั้นแหละนะคุณผู้ชมก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะ ก็ขอให้โชคดีนะคุณผู้ชมนะ สำหรับเกม Untitled Tag Game นะครับคุณผู้ชมนะเกมนี้ก็จะมีปุ่ม The Hunt นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็กดไปนะครับ วิธีเสร็จ เก็บโทเค็นนะครับใน map นี้เราจะต้องเก็บ cash นะครับให้ครบ 350 cash นะครับคุณผู้ชมถึงจะสามารถกด redeem โทเค็นตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งเอาจริงวิธีได้ cash เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถได้นะครับจากการเล่นเกมนี้แบบปกติอยู่แล้วใครที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับเกมนี้มันจะเป็นเกมแนววิ่งไล่จับนะคุณผู้ชม ซึ่งเอาจริงมันก็จะมี วิ่งไล่จับมันก็แบบมันจะมีหลายโหมดของมันอะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมก็แค่เล่นแบบ แต่ละโหมดในเกมนี้ก็จะมีวิธีเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็แค่เล่นเกมไปตามที่มันบอกนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงแต่ว่าจะให้พูดแบบเกี่ยวกับวิธีการได้ cash แบบวิธีแบบเจาะจงเลยเนี่ยคุณผู้ชม แล้วที่ผมจำได้นะคุณผู้ชมคือถ้าคุณผู้ชมสามารถทำการชนะ เกมใดเกมหนึ่งได้นะครับ คุณผู้ชมจะได้ cash นะครับมา 50 นะครับคุณผู้ชมครับนะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะสามารถทำการ tag คนใดคนหนึ่งได้เนี่ยแบบใน game mode เนี่ยมันจะให้เราไปแบบไปจับคนอื่นนะแล้วเราสามารถไป tag ไปไล่จับคนอื่นได้นะคุณผู้ชมเราก็จะได้น่าจะได้ cash มาสักประมาณ5หรือ10นี่แหละนะถ้าผมจำไม่ค่อยได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ถ้าเรามันจะมี cash นะครับที่ตกอยู่ตาม map ถ้าเราไปเก็บ cash ที่ตกอยู่ตาม map ก็น่าจะได้สักประมาณ10 บาทอะไรนี่แหละนะคุณผู้ชมครับนะ ก็เก็บไปเรื่อยนะจนครบ 350 แล้วคุณผู้ชมก็กดปุ่ม redeem ตรงนี้นะครับ ก็จะได้โทเค็นนะคุณผู้ชม สำหรับเกม Drive World นะครับคุณผู้ชมครับนะก่อนอื่นคุณผู้ชมก็ต้องทำการ spawn รถมาคันหนึ่งก่อนนะครับทีนี้มีปุ่ม The Hunt อยู่ด้านซ้าย ก็วิธีได้โทเค็นนะครับใน map นี้ความจริงมันค่อนข้างจะเรียบง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องไปเล่น obby นะทั้งหมด4 obby นะครับขึ้นตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับสัก obby อันหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง obby เนี่ยก็คือคุณผู้ชมก็จะทำการเล่นโดยแบบขับรถไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับนะเป็น obby แต่เป็น obby แบบขับรถนะครับ ใช่ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องเล่นให้ครบนะทั้งหมด4 obby นะเอาจริงมันก็มีแค่นี้แหละนะคุณผู้ชมครับนะ ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็ นั่นแหละนะครับสำหรับ map Car Crusher 2 นะครับคุณผู้ชม เราจะต้องทำการไปทำ quest นะครับเป็น quest อันนี้นะครับ The Hunt Token นะครับ โดย quest นี้เนี่ยมันจะแบ่งย่อยนะครับออกเป็น7 quest นะครับคุณผู้ชมนะซึ่ง อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับ quest แรกเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการไป earn นะครับ35 เครดิตนะครับ การที่คุณผู้ชมจะได้เครดิต 35 อันเนี่ย จริงมันก็มีหลายวิธีนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าวิธีที่ง่ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นให้คุณผู้ชมไปเล่นในตรงเนี่ย Derby Arena ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เข้าไปเล่นในตรงนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม มันจะเป็นคล้ายๆเป็นมินิเกมแข่งกันนะครับที่เกี่ยวกับรถอะนะครับคุณผู้ชม ก็เล่นไปเรื่อยนะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้เครดิตมา คุณผู้ชมก็แค่ เล่นไปนะครับจนคุณผู้ชมได้เครดิตนะครับครบ 35 นะครับก็จะเสร็จ quest แรกนะครับคุณผู้ชมครับนะ ทีนี้สำหรับ quest ที่2เนี่ยคุณผู้ชมครับนะ ให้คุณผู้ชมจะต้องทำการ ไป spawn รถแต่ว่ากดมาที่ปุ่ม dealership ข้างบนตรงนี้ ทีนี้เราจะต้องเลือกรถนะครับที่มันเป็นคลาส C เว้ยประเด็นก็คือการที่คุณผู้ชมจะเลือกรถคลาส C ได้ก่อนอื่นเราจะต้องมาที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ Race class ตรงนี้เลือกเป็น C นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ ผมแนะนำให้เป็นรถคันนี้นะครับไอ้รถคันนี้มันเป็น 3,200 ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะมันน่าจะเก็บง่ายสุดแล้วมั้งนะครับ ทีนี้การที่จะเสร็จ quest ได้เนี่ยนะครับมันจะให้เราทำการ install เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเข้าไอ้รถคันนี้นะครับ ซึ่งถามว่าทำยังไง ให้คุณผู้ชมมาที่พอเลือกรถได้เสร็จแล้วใช่ไหมเลือกรถคลาส C ได้เสร็จแล้วมาที่ปุ่ม customize ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่ add on ตรงนี้ ข้างหน้าตรงนี้นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า air control thrusters อยู่นะครับ ซึ่งไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ 500 เครดิตนะครับในการซื้อ แต่ว่าคือถ้าคุณผู้ชมเสร็จ quest แรกของมันได้อะนะไอ้ quest เก็บ 35 เครดิตของมันได้อะ คือยังไงเกมก็จะให้เครดิตคุณผู้ชมมาฟรีๆแล้วคุณผู้ชมก็แค่กดซื้อไปนั่นแหละนะครับคุณผู้ชม กดซื้อไปนะครับ กดซื้อเสร็จปุ๊บก็กด spawn นะครับก็จะเป็นการเสร็จ quest อันนี้นะครับคุณผู้ชม สำหรับ quest ต่อไปนะครับ ให้คุณผู้ชมการมาที่ตรง row 2ตรงนี้นะครับ ตรงแถว row 2ตรงนี้นะ มันจะมีไอ้เครื่อง The Water Slide ตรงนี้อยู่นะครับ quest นี้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องทำการเอารถนะครับเข้าไปในเครื่อง The Water Slide ตรงนี้เว้ยเข้าไปเลยนะคุณผู้ชมครับนะ ทีนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมก็คือรถคุณผู้ชมนะจะถูกทำลายนะครับอย่างย่อยยับนะคุณผู้ชมครับนะ แล้วคุณผู้ชมก็จะตายด้วยนะคุณผู้ชมนะ พอรถคุณผู้ชมถูกทำลายเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็กด R นะครับมันจะเป็นการ summon รถคันใหม่นะ ทีนี้คุณผู้ชมก็ต้องเอารถนะครับเข้าไปทำลายในเครื่อง The Water Slide เนี่ยครบ 3 ครั้งนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมสามารถทำได้ครบ 3 ครั้งก็จะเป็นการเสร็จ quest อันนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะ ก็แค่เอารถเข้าไปทำลายเรื่อยๆนะครับให้ครบ 3 ครั้ง ทีนี้สำหรับ quest สุดท้ายนะครับคุณผู้ชม quest 3 quest สุดท้ายเนี่ยจะเป็น quest แทบจะ quest อันเดียวกันนะครับก็คือ มันจะพา quest เนี่ยมันจะทำการนำทางนะพาคุณผู้ชมนะไปยังภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชมครับนะ คือ quest มันจะนำทางคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็แค่เดินตามทางที่ มันนำไปอะนะครับคุณผู้ชมครับนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันเคยมี bug อยู่เว้ยก็คือ เกมมันไม่นำทางผมนะคุณผู้ชม คือถ้าคุณผู้ชมเจอ bug อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมแค่rejoin serv นะครับกดเข้าเซิร์ฟใหม่ เดี๋ยว มันก็คงจะแก้ bug ให้เองแต่ว่า สรุปก็คือเกมเนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นไหมออกมาข้างนอกมันจะมีภูเขาไฟอันลูกใหญ่ตรงนั้นอยู่นะครับเกมมันก็จะนำทางคุณผู้ชมนะครับให้ขับรถไปขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม ซึ่งการเดินทางขับรถอันนี้นะครับอาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่า ภูเขาไฟมันค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับแล้วเราสิ่งที่เราทำก็คือเราแค่แบบ ขับรถไปตามถนนที่มันอยู่รอบๆภูเขาไฟนั่นแหละขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ แต่ทีนี้พอคุณผู้ชมนะครับขึ้นมาถึงบนยอดภูเขาไฟตรงนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะมี quest สุดท้ายนะครับที่คุณผู้ชมต้องทำ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบย่อๆแล้วก็เรียบง่ายแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนะเพราะว่าผมไม่อยากขึ้นไปเพราะมันใช้เวลานานมากๆแต่ว่า พอคุณผู้ชมขึ้นมาถึงยอดภูเขาไฟเสร็จแล้ว คุณผู้ชมนะครับจะทำการ สไลด์นะครับรถของคุณผู้ชมเว้ย ลงมาแบบตามสไลเดอร์อันใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ และทีนี้สำหรับ quest สุดท้ายเนี่ย คือตอนที่คุณผู้ชมทำการสไลด์ลงมาจากไอ้ตรงสไลเดอร์อันใหญ่นี้เสร็จแล้วใช่ไหม แน่นอนนะผมนะว่ารถของคุณผู้ชมนะก็จะแบบพุ่งขึ้นมาพุ่งลงมาด้วยความเร็วสูงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำนะครับคุณผู้ชมพุ่งลงมาด้วยความเร็วสูงนี้ใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมจะต้องขับรถมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับตรงมาเรื่อยๆตรงนี้ตรงมาเรื่อยๆตรงนี้ จนมาถึง ไอ้ แท่นแถวๆตรงเนี้ยนะครับคุณผู้ชมจำไม่ได้ว่าแท่นไหนแต่ว่าน่าจะแท่นนี้แหละมั้งให้คุณผู้ชมนะครับด้วยความเร็วสูงนะครับขึ้นพุ่งขึ้นไปบนแท่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะแล้วคุณผู้ชมจะต้องขึ้นไปเหนือฟ้านะครับให้ถึง100เมตรนะครับคือเมื่อกี้คือเนี่ยคือตอนที่ผมขับรถขึ้นแท่นตรงเนี้ยคือมันมีตัวเลขบอกอยู่ใช่ไหมว่าผม ขึ้นไปได้สูงถึงกี่เมตรนะครับ นั่นแหละการที่คุณผู้ชมจะเสร็จ quest ได้นะครับ สไลด์ลงมาจากยอดภูเขาไฟตรงนั้น ด้วยความเร็วสูงแล้วขึ้นมาแท่นตรงนี้แล้วให้รถของคุณผู้ชมเนี่ยลอยขึ้นไปนะครับจนถึง100เมตรนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมถึงจะเสร็จ quest สุดท้ายนะครับ และถ้าคุณผู้ชมเสร็จ quest สุดท้ายได้คุณผู้ชมจะได้เหรียญตราโทเค็นในแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าในกรณีที่คุณผู้ชมทำไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมแค่กด R นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมกด R แล้วมันก็จะ respawn รถคันใหม่ขึ้นมา ขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ แต่ก็นั่นแหละแค่ทำไปงี้ไปเรื่อยนะครับจนครบ100 เมตรอะนะครับจนสามารถทำได้อะนะคุณผู้ชมนะ สำหรับ map สุดท้ายนะของคลิปนี้นะเราจะมาเล่น A Dusty Trip กันนะคุณผู้ชมโดยคุณผู้ชมก่อนอื่นก็ เข้ามาในโซนที่มันเป็นโซนห้องสีฟ้าตรงนี้นะครับที่มันเป็น The Hunt นะคุณผู้ชมนะ สำหรับ map นี้นะครับก็อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ค่อนข้างจะสนุกเลยนะแบบนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นเลยเนี่ยคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับเราออกมาข้างนอกตรงนี้ใช่ไหมก็จะมีให้คุณผู้ชมจะมีรถที่พังๆตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมการต่อรถนะก็เดี๋ยวมันจะมีพวกเศษซากรถแล้วคุณผู้ชมก็ทำการกด grab มาแล้วก็กดวางนะครับที่ รถตรงนี้นะครับไอ้อันนี้ตรงนี้ก็วางไว้ข้างบนตรงนี้แล้วก็พวกประตูรถทั้งหลายแหล่นะครับก็ ต่อให้หมดนะครับ ที่สำคัญนะตัวนี้มันมี ท่อน้ำมันอยู่คุณผู้ชมการกดปิดไปด้วยนะคุณผู้ชมครับนะ ทีนี้มันมีพวกถังแก๊สอยู่นะทั้งหมด2ถังแต่ว่าเอาจริงคุณผู้ชมไม่ต้องเอาไปก็ได้หรือคุณผู้ชมจะเอาถังแก๊สมาเติม ตรงนี้ก็ได้แต่ผมเชื่อเถอะความจริงมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชม เอาสมมติว่าคุณผู้ชมเตรียมรถคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ทำการเปิดประตูนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนั่งเลยแล้วก็ปิดประตูด้วย แล้วก็ทำการกด R นะครับ Start Engine แล้วคุณผู้ชมก็ ขับรถ ออกไปเลยนะครับคุณผู้ชมที่ได้ไปทางขวานะคุณผู้ชมนะ เราก็ทำการเริ่มต้นการเดินทางของคุณผู้ชมนะครับไอของเรานะไป ตามถนนเส้นนี้เลยเว้ย นะครับ ทีนี้ เกมนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม เราจะต้อง มันจะมี เรานะจะต้องทำการขับรถนะครับไป ตามทางตรงนี้เรื่อยๆนะครับสามารถกด V นะเพื่อเป็นการแบบ toggle third person ได้ มุมเป็นมุมมองบุคคลที่3ได้ เนี่ยคุณผู้ชมก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมจะต้องไปสู้บอสนะครับให้ครบทั้งหมด3ตัวในระหว่างที่คุณผู้ชมขับรถนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีบอสนะครับที่จะปรากฏตัวออกมาไว้ทุกๆ 1,000 เมตรนะครับคุณผู้ชม นะซึ่งบอสเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากความจริงบอสมันก็ค่อนข้างที่จะสู้สนุกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับนะก็ แบบผมเห็นว่าความจริงคนสร้างเกมนี้เนี่ยเขาน่าจะแบบ เหมือนเขาน่าจะ ตั้งใจทำพอสมควรนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ showcase นะครับให้คุณผู้ชมดูบอสตัวแรกแค่นี้ก็พอแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมไปเล่นที่เหลือเองแล้วกันนะครับ พอใกล้ใกล้ถึง 1,000 เมตรเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่โซนป่าตรงนี้นะครับ ซึ่งพอมาโซนป่าตรงนี้เนี่ยเราจะเอารถไปต่อไม่ได้นะครับเราจะต้องออกจากรถลงรถแทน ซึ่งเราก็ กด E leave เลยก็ได้อะโอเค อันนี้จะเป็นโซนบอสตัวแรกนะครับ ก็ มันก็จะ เป็น cutscene เล็กๆน้อยๆ และวบยินดีต้อนรับนะคุณผู้ชมสู่บอสสุดอลังการนะที่เกมนี้แม่งสร้าง ซึ่งเอาจริงบอสก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคุณผู้ชม สิ่งที่เราต้องทำ หลักๆเลยก็คือเราจะหลบการโจมตีของมันนะครับที่มันทำไม่ว่ามันจะทำอะไรเราก็ตามนะเราก็คุณผู้ชมแค่พยายามหลบการโจมตีของมันนะแล้วก็ อย่าโดน damage แล้วก็อย่าตายนะครับแค่นั้นแหละถ้าคุณผู้ชมตายเนี่ยคุณผู้ชมต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะคุณผู้ชม นะครับ เนี่ยเอาจริงบอสมันค่อนข้างเท่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มันก็จะโจมตีเราไปเรื่อยแล้วก็แค่ทำการหลบ พอมาถึงจุดหนึ่งของเกมนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถโจมตีบอสได้นะครับมันจะมีปืนโผล่มาเว้ยแล้วก็แค่เอาปืนนะครับแล้วก็ยิงมัน ตรงนี้ต้องรีบยิงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นไอโหมด invisible อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมแค่ยิงไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละหนึ่งบอสมันจะมีทั้งหมด3 phase นะครับคุณผู้ชมก็แค่เอาชีวิตรอดให้ครบทั้งหมด3 phase แล้วก็ นั่นแหละนะครับแล้วก็ยิงบอสตอนที่มันให้มันตอนที่มันยิงได้นะครับแล้วก็ แค่แหละนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าคุณผู้ชมสามารถสู้บอสตัวนี้เสร็จได้คุณผู้ชมก็จะสามารถไป ต่อได้นะครับไปสู่ บอสตัวต่อไปนะครับในอีก 2,000 เมตรแล้วก็ 3,000 เมตรนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งเอาจริงก็ นั่นแหละนะครับก็ขอโชคดีนะคุณผู้ชมผมอธิบายแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะมัน ถ้าคุณผู้ชมสามารถเอาชนะบอสตัวท้ายได้ก็จะได้โทเค็นนะครับคุณผู้ชมนะไอ้บอสตัวที่3นะครับ